สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา ทดสอบชุดตรวจโควิดนะครับ เป็น Antigen test นะครับ นี่นะฮะ เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นก้านสำลีนะครับ สำหรับไว้ แยงจมูกเรานะครับ อันนี้ ก็จะเป็น น้ำยานะครับ สำหรับ เอา สารคัดหลั่งของเราใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ก็แกะออกมาจากซอง
โอ้ย โอ้ย
แยงเข้าไปประมาณ1 นิ้วครึ่ง แล้วก็ปั่น โอ้ จักรจีแสบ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  โอ้ โอ้ ในคู่มือเขาบอกให้แยงสองข้างเลยนะ น้ำตาไหลเลย บุบบับบุบบับอยู่ที่หูเลย ต่อไปก็ น้ำตาไหล นำหลอดน้ำยาเข้ามานะครับ นี่ก็ใส่เข้าไป แล้วก็บีบด้วยแล้วก็หมุนด้วยนะปั่นด้วย ปั่นให้สารคัดหลั่งเรามันเข้าไปอยู่ในน้ำ
เดี๋ยวนะ อืม
เขาบอกว่าปั่นนานแค่ไหน สัก10 รอบนะครับ เสร็จแล้วก็เอาออกมา ใส่ไว้ ในถังขยะติดเชื้อ นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการ
กระจาย
กระจายของโรคนะครับ อันนี้ก็ เอาตัว nozzle มันเข้ามาปิด เรียบร้อย นะครับ
อืม
นี้เอาแผง ของชุดตรวจที่แกะมาแล้วนะเราใส่รูนี้หยอดได้เลยใช่ไหม
ใช่สามหยด
กี่หยด
สามค่ะ
สาม
3 หยด
อืม
หนึ่ง
มันไม่ออกเป็นหยดเลยอ่ะมันออกมาพรวดเลย
พอ
3ละ
เอาไว้ทิ้งไว้ประมาณ15 ถึง 30
แล้วก็ เอาทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาทีเพื่อรอให้น้ำยามันไหลเข้าไปใน ว่าตอนนี้ก็จะเห็นน้ำยาเนี่ยมันค่อยๆซึมมาเรื่อยๆเลยนะ เนี่ยมันจะค่อยๆซึมถ้าเราหยดลงไปมันจะค่อยๆซึมมาตอนนี้ตัว แถบของตัว C เริ่มมีขีดขึ้นมาจางๆแล้วแต่ว่าตัว T ไม่มีนะ ผลการทดสอบเนี่ยถ้า ขึ้น2ตัวถือว่าเป็นบวกแสดงว่าติดเชื้อนะแต่ถ้าขึ้นตัว C ตัวเดียวเนี่ย ไม่ติดเชื้อนะครับไม่พบเชื้อ ก็ถือว่าเป็นผลเนกาทีฟนะ
คอตกลงเองเลยหรือว่าอยู่เท่าเดิม ไม่ต้องพูดอะไร ครบกี่ครบเวลาเท่าไหร่
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ครบ15 นาทีแล้วนะ ก็มาดูผลตรวจ มองเห็นไหมเนี่ย ไม่ชัดเลยนะ ก็ขึ้น ขีดเดียวนะ สรุปก็ไม่เป็นนะ มองไม่เห็นนะ มันไม่โฟกัสเลยนะ ขึ้นขีดเดียว ก็สรุปว่าเป็น negative นะครับ โอเค ไม่ติดเชื้อ